สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Euro Truck Simulator สอง นะครับผมวันนี้ผมจะมาแต่งหัวลาก สามหกศูนย์ เดิมๆเนี่ยให้เป็นรถหัวลากนอนนทรัคนะครับผมก็เป็นรถคันเก่าของพี่เขานะก็ผมก็เคยเห็นผ่านๆตามาอยู่นะครับก็เห็นมีน้องๆหลายคนขอมาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาจัดให้น้องๆดูสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาศัลยกรรมให้เป็นรถนอนนทรัคนะครับผมคลิปนี้ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าแต่งได้คล้ายๆแค่นั้นเองนะครับผมย้ำว่าแต่งได้คล้ายๆนะครับถ้าจะให้เหมือนเอ่อถ้าจะให้เหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่เหมือนหรอกนะครับก็ เอาเป็นว่าเอาแบบคล้ายๆดีกว่านะครับอ่าก็ ในส่วนของเรื่องอะไหล่ไม่มีด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่อะไหล่แต่งทั้งคันนะครับผมนี่แต่งได้ทุกจุดเลยนะมอดตัวนี้เป็นมอดตัวใหม่นะครับผมอะไรแต่งเป็นพันชิ้นเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเอ่อสเกิร์ตด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมอ่านี่เลยครับ อ่าเดี๋ยวขอหาก่อนนะเพราะว่า เอ่อไอรถคันนี้เนี่ยคืออะไหล่เยอะมากนะครับผมต้องค่อยๆหาไปทีละอันนะอ้าวเปิดมาก็เจอเลย <laughs> มันจะเจออะไรง่ายขนาดนั้นวะ <laughs> โอเคสีเขียวนะทุกคนนะรถพี่เขาตัดสีเขียวนะขาวตัดเขียวนะก็ก็พอจำได้อยู่นะครับมา เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับผมก็จะเป็นมิชลินนะครับมิชลินก็น่าจะไม่มีนะ ก็เท่าที่ผมเห็นนะ โอเค อันนี้คือ เหล็กนะครับผมเหล็กไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวผมหาก่อน รถพี่เขาน่าจะไม่มีเหล็กนะครับผม อ่าน่าจะไม่มีเหล็กเอ้ยหายไปหมดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง หายไปหมดเลยเออ นี่นะครับ อ่ารถพี่เขาน่าจะไม่มีเหล็กสองอันด้านล่างนะถ้าเออนี่ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค แล้วก็อะไรต่ออีก กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะแล้วก็แก้มข้างแก้มข้างเป็นเดิมรถนะครับผมอ่าเป็นเดิมติดรถเลยนะครับ พวกสติกเกอร์อะไรผมก็ไม่มีหรอกนะครับ เดี๋ยวจะแต่งอ่าแต่งให้คล้ายที่สุดแล้วกัน อ่าผมก็จะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับนี่กระจกเดิมนะครับผมไม่ใช่เดิมดิก็ อ่าหลังเต่านะครับผมกระจกหลังเต่า โอเคส่วนประตู เอ่อประตูนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเปลี่ยนแบบอื่นได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมหาหมวกก่อนนะครับ อะไรแต่งเยอะมากนะครับผมเยอะมากเยอะจริงๆแต่งได้หลายแบบนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยก็คือแต่งได้หลายคันมากหลายแบบหลายสไตล์นะครับผมอยากให้ผมแต่งแบบทรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับรถคันนี้แต่งได้หลายแบบมากนะครับ เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูนะทุกคน แต่งได้ประมาณหลายแบบเลยอ่ะทุกคนไม่เบื่อ อีก้าสามหกศูนย์อะไรมีหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกันทีหลังแล้วกันนะครับนี่มีหมวกแบบนี้ด้วยนะหมวกแบบ หมวกติดไฟด้วยนะทุกคน อะไรแต่งแบบแน่นๆเลยอ่ะคันเนี้ย เดี๋ยวดูดิ หมวกติดไฟนะครับผม โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดแบบดูแป๊บนึง โอเค นี่รถพี่เขาไม่มีไฟด้านบนนะ มีแต่หมวกนะครับผม ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมดูรูปแป๊บนึง อ่า รู้สึกว่ารถพี่เขาจะมีไฟเล็กๆอยู่ตรงหัวหมวกนะครับ นี่ไฟคล้ายๆแบบนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีมิชลินหรอกนะครับ เดี๋ยวมีแบบอื่นไหม ไม่มีนะครับผม อ่า ก็เอาแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็ อ่า คล้ายๆนะครับผม โอเค มา ตอนนี้เราได้หัวกับหมวกแล้ว ส่วนประตูนี่ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่า เอ่อ มันอันนี้อะไรหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ย น่าจะบั๊กนะ โอเค ผมหาอะไรชิ้นอื่นแป๊บนึงนะครับ นี่ อันนี้เป็นประตูเหรอ แก้มประตูเหรอ ไหนดูซิตัวนี้ เดี๋ยวหาอะไรแป๊บนึงทุกคน อะไรเยอะมากนะครับ แต่ว่าอะไรอันนี้ไม่มีลายเหรอ รู้สึกว่ามันจะมีลายอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อืม ผมงงมากเลย โอเค เดี๋ยวเราค่อยหาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่รีบนะ โอเค รถของพี่นนท์เขาไม่มีคิ้วนะครับผม ไม่มีคิ้วโครเมียมนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะ ส่วนอันนี้คืออะไร โอ้ อันนี้เป็นประตูนะครับ ประตู อันนี้คือสิ่งใด อ๋อ นี่ไงครับ เจอแล้ว ลายขาวตัดเขียวอยู่ไหนวะ เขาเรียกว่าซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อ เราต้องเอาสีเขียวนะทุกคน แต่ว่าสีเขียว อ่า นี่ครับ เจอแล้วสีเขียวนะครับผม เป็นไง เริ่มคล้ายๆยังนะครับ อ่า เริ่มคล้ายแล้ว ประตู ประตูมันเป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันแต่งได้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าตรงนี้มันก็มีให้แต่งอยู่นะ ผมก็งงเหมือนกัน อะไรแต่งเยอะจนงงนะครับ <laughs> แต่ว่ารถเขาดีนะครับผม ดีมาก รถคันนี้ อะไรแต่งเยอะดีนะครับ ราคาถูกด้วย อ่ะ ส่วนหัวก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มา มาดูส่วนด้านข้างกันก่อนเลย ก็ด้านข้างของพี่เขาก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ สปอยเลอร์หรือเปล่า เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ ไหนว่า รถพี่เขาไม่ได้ใส่บังฝุ่นยื่นนะครับผม ใส่บังฝุ่นธรรมดานะ อ่า ใส่บังฝุ่นธรรมดานะครับผม รถพี่เขา อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะผมหาอันนี้แป๊บหนึ่งหาสปอยเลอร์แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ยังกดเจออยู่เลย อันนี้หรือเปล่าอ่านี่ไงครับเจอแล้วเดี๋ยวเราเอ้ย เดี๋ยวเราหาสีเขียวก่อนเราค่อยเอาเหล็กออกนะครับมันซ้อนทับกับเหล็กอยู่นะ สีเขียวอยู่ไหนสีเขียว อ่านี่ครับเจอแล้วครับสีเขียว แล้วก็เราเอาเหล็กออกนะครับผมนี่ นี่เอาออกไปเลยนะครับผม ฝาครอบล้อผมไม่มีนะทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นล้อแบบล้อธรรมดาไปแล้วกันนะครับอ่าก็เอาคล้ายๆไปก่อน แล้วก็ตู้ไฟใช่ไหมตู้ไฟ อ่าตู้ไฟ ใช่ตู้หรือเปล่าเนี่ยอ่าเป็นตู้ไฟนะครับตู้ธรรมดาไม่มีมิชลินอ่านี่ครับเจอแล้ว โอเคเป็นไงทุกคน เหมือนไหม พี่ก็ว่าคล้ายๆอยู่นะขาดแค่ฝาครอบแค่นั้นเองนะครับเราไม่มีฝาครอบนะ โอเคประมาณนี้ หมดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง น่าจะประมาณนี้นะทุกคน ไฟท้ายก็เอ่อ โอ้ไฟท้าย มีไฟท้ายแต่งด้วย ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมนะรู้สึกว่า ไฟท้ายอันเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยเป็นไฟท้ายเดิมนะครับเป็นไฟท้ายเดิม บังฝุ่นโอ้ล้อหลังมีบังฝุ่นอยู่นะครับ เป็นบังฝุ่นอ่า บังฝุ่นยื่นก็ไม่น่าใช่นะ เป็นบังฝุ่นเดิมโรงงานแล้วกันนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะทุกคนเป็นไง เหมือนไหมทุกคนก็ผมว่าคล้ายๆอยู่นะครับ อ่าคล้ายๆอยู่ผมว่า นี่ประมาณนี้ แล้วก็สีรถนะสีรถก็ผมจะเป็นอ่าสีขาวแล้วกันนะครับผม อ่าสีขาวแบบนี้เลยนะครับนี่สะอาดๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ทำความสะอาดรถเรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วนเครื่องก็อันนี้ผมจะไม่ยุ่งมันนะเพราะว่าผมได้ทำการแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เครื่องนะ โอเคเหลือล้อนะครับเหลือล้ออันนี้เป็นภายในนะทุกคนภายใน เดี๋ยวผมดูก่อนอ่าเอาที่พุ่มพวงมาลัยนะครับอันนี้น่าจะเป็น จี พี เอส หรือเปล่าอ๋อเป็นไฟอันนี้เป็นไฟ โอเคภายในก็เดี๋ยวผมจะเอาเดิมๆไปเลยแล้วกันนะ ก็ไม่อยากยุ่งมันนะครับภายใน นี่มันก็สวยอยู่แล้วนะครับผมชอบเดิมๆนะ นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาทำล้อกันก่อนเลย ล้อนี้มันไม่มีล้อเงานะผมลืมเอาล้อเงาเข้ามานะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะใส่เป็นล้อธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่าใส่เป็นล้อธรรมดาไปก่อนแล้วกันโอเคผมก็จะเอาล้อนี้แล้วกันนะครับ ก็ใส่ล้อเดิมไปก่อนนะครับผมคลิปนี้นะ เดี๋ยวล้อเงาก็เดี๋ยวเรารอแต่งแบบใหม่แล้วกันนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไง สวยๆนะครับ อ่านี่ เดี๋ยวเรา ที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนก็ เอาแบบไหนดีทุกคนเดี๋ยวดูรถก่อนอ๋อของพี่นนท์เป็นแบบอ่าแบบนี้นะครับผม นี่โอเค หรือว่า คล้ายอยู่นะครับคล้ายอยู่ถ้ามีฝาครอบด้วยนะครับผมลืมเอาฝาครอบเข้ามานะทุกคน ก็ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปวิ่งงานนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปใส่ฝาครอบไปวิ่งงานแล้วกันนะแต่ว่าคลิปแต่งรถนี่ก็เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ โอเคก็อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้นะ นี่ เดี๋ยวเรากด confirm ไปเลย ภายนอกนี้รู้สึกว่ามันจะมืดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ โอ้เสียงเครื่องนี่ลั่นเอาเรื่องอยู่นะครับผม มาเดี๋ยวเราลองวิ่งดูหน่อย โอ้มีเทอร์โบด้วยทุกคนเป็นไง นี่พอพอพอเอาแค่นี้พอนะครับ ใครอยากเห็นรถคันนี้วิ่งงานก็คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปวิ่งงานให้ดูนะครับ แต่ว่าหางเนี่ยผมจะเอาเป็นหางอีกแบบหนึ่งนะทุกคน อาจจะไม่ใช่หางพนัสนะเดี๋ยวเราดูสถานการณ์อีกทีนึงก่อนนะครับ เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยแต่งแบบไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับผมใต้คลิปนี้เลยนะ ตรงใต้นะครับผมสามหกศูนย์ จีก้านะครับแต่งแบบไฟเต็มคันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้น้องๆดูกันนะครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ